สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้บ่าวกึมมาส่องเบิงปลาหน่อใหม่เนาะครับเนาะก็เลยมาพ้อบักเดื่อป่าครับ ก็เลยจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับบักเดื่อป่ามื้อนี้ ว่าบักเดื่อ ที่เฮาพ้อกันโดยทั่วๆไปตามป่าเนาะครับเนาะหลักๆเราสิมีอยู่ แค่สองสองอย่างนะครับเด้อคืออย่างที่ อย่างหนึ่งสิกินได้ อีกอย่างหนึ่งสิกินบ่ได้ครับ อันนี้คือบักเดื่อป่าที่กินบ่ได้นะครับเด้อ เดี๋ยวบักเกมใส่เบิ่งใบมัน หอดบ่ล่ะ นี่ครับ พี่น้องท่านผู้ชมเฮาคือที่เคยเห็นอยู่ดอกที่บักเดื่อน้ำปลาเนาะครับเนาะ อันนี้คือบักเดื่อ คือบักเดื่อหยัง บ่ฮู้อันนี้บ่คือบ่ฮู้ชื่อเนาะครับเนาะแต่หลักๆเอิ้นบักเดื่อน่ะบักเดื่อป่าตัวนี้คือบักเดื่อที่กินบ่ได้นะครับเด้อนี่ครับใบเพิ่นสิใหญ่ๆเปลือยจังซี่ แล้วก็ใบเพิ่นสิมีขนๆหยาๆสากๆเนาะครับเนาะ ตัวนี้คือกินบ่ได้ ถ้ากิน มันสิมี เฮ็ดให้เมาเด้อครับเด้อเฮ็ดให้เมา วิ่งเวียนอาเจียน ถ้าผู้ลางคนเห็นบ่แม่นว่าบักเดื่อน้ำปลากินได้ทุกทุกพันธุ์ทุกอย่างเลยครับเด้อมันสิมีบักเดื่ออีกอย่างหนึ่งที่ว่า กินได้ เอาไปดองเกลือ เอาไปแกงเขียวหวานแกงกะทิแกงใส่ไก่ใส่กาใส่หมูใส่เนื้อใส่หมูแล้วแต่เนาะครับเนาะ แล้วก็เอาไปซุปก็ได้บ่คือเคยเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งที่ว่า ซุปบักเดื่อป่าเนาะครับเนาะบ่คือเฮ็ดไปแล้วเทื่อนึง มื้อนี้บ่คือก็เลยสิพามาเบิ่งอย่างแนวนี้คือที่กินบ่ได้เดี๋ยวบ่คือให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ครับ ถ่ายให้เบิ่งไกลๆ นี่คือบักเดื่อป่าที่กินบ่ได้นะครับเด้อ ถ้าแม่นกินเข้าไปที่เฮ็ดให้ วิ่งเวียนปวดหัว อ้วกอาเจียนเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นพิษ กินแล้วสิเมาวันเถาะเมาก็เฮ็ดให้ปวดหัวปวดหางไป เป็นผื่นผอมเป็นอ้วกเป็นอาเจียนไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่เกิมสิทุบให้เบิ่งจักหน่อย มันก็มีอย่างปูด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 คือกันสิล่ะครับนี่เวลาเราเด็ด เบิ่งทางในดู ทางในเป็นจังได ครับ ทางในก็เป็น คือกันนั่นล่ะเป็นอันเม็ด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 หน่อยๆที่ว่า อันมะเดื่อมันไม่ค่อยดีเพราะมีแมงหวี่เข้าไปอยู่ข้างในท่านเนาะ <laughs> แต่นี่บ่มีหรอกครับ ไปวันนี้ว่าคือสิพาไปเบิ่งบักเดื่อชุมพร หรือว่ามะเดื่ออุทุมพรที่ว่ากินได้แกงได้เนาะครับเนาะ มาครับมา วันนี้บ่าวกึ่มสิพามาเบิง บักเดื่อกินได้เนาะครับเนาะ หรือว่ามะเดื่อชุมพรมะเดื่ออุทุมพรตามชื่อภาษากลาง ที่เพิ่นเอิ่นกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ มะเดื่อชุมพรต้นเพิ่นสีสีใหญ่ๆทรงนี้นะครับเด้อโอบบ่หุ่ม สิเป็นคล้ายๆต้นหมักไห้ต้นโพเฮานั่นแหละ หน่วยเพิ่นกระโดกโดกเด้อ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิถ่ายให้เบิ่งเทิงๆพุ่น พูนนะเห็นบ่ ดกบ่เนาะครับเนาะเพีย เป็นพุ่มเป็นพ่วงเลยหน่วยเพิ่น ปกติไอ้ต้นที่เพิ่นออกก่อนเพิ่นสิเป็นหน่วยสุกหล่นจนเกือบเบิดแล้วเนาะครับเนาะแสดงว่าต้นนี้เป็นลาที่หลังหมู่ นี่ครับหน่วยเพิ่นเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับเด้อว่าบักเดื่อกินได้กับบักเดื่อกินบ่ได้มันเป็นลักษณะใด ทายให้เบิ่งใกล้ๆอีกคือกันครับผมนี่คือ มะเดื่อชุมพรหรือว่ามะเดื่ออุทุมพรเนาะครับเนาะจักสิใหญ่บ่ใหญ่บุเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นหลาเนาะครับเนาะบ่าวกึ่มย่านเพิ่นเป็นถ้าใหญ่หน่วยเพิ่นก็สิบ่ใหญ่เต็มที่ก็สิเป็นเน่าเป็นหยังไปเพราะว่ามันถูกฝนเนาะครับเนาะ คือว่าคือว่าล่ะปกติต้น ที่เพิ่นออกก่อนเพิ่นสุกจนหล่นเบิดแล้วต้นนี้แสดงว่าต้นนี้ออกที่หลังเนาะครับเนาะวันนี้เรามาเบิ่งใบกันครับ นี่นะครับเด้อนี่ใบของเพิ่น นี่คือใบของ มะเดื่อชุมพรมันสิบ่ใบใหญ่คือจังอัน บักเดื่อที่กินบ่ได้ที่แรกที่บ่าวกึ่มให้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ สิเป็นใบน้อยๆประมาณนี้ครับ สังเกตง่ายๆคือต้นเพิ่นสิบักใหญ่แล้วก็การออก ของของไอ้ ช่อเพิ่นนี่ เพิ่นสิออกไปว่าเป็นช่อเดียวเนาะครับเนาะช่อเดียวแล้วก็ค่อยแตกแขนงออกมา เป็นหน่วยดกๆทรงนี้นะครับเนาะ เอาเปรียบเทียบให้เบิ่งบ่าวกึ่มเอามาให้เบิ่งอยู่ดอก นี่ครับ คือกันบ่ เบิ่งมันเผินอาจสิคือเด้อครับเด้อ แต่ว่าเบิ่งดีๆแล้วบ่บ่คือเห็นบ่ ปลายหน่วยเพิ่น หน่วยมะเดื่อที่กินได้มะเดื่อชุมพรนี่หน่วยเพิ่นสีค่อนข้างกลมเนาะครับเนาะ หน่วยสีค่อนข้างกลมแล้วก็ควรเพิ่นครับ เห็นบ่อันนี้บักเดื่อเป็นพิษบักเดื่อตัวนี้กินบ่ได้ควรเพิ่นสียาวครับเห็นบ่นี่ ควรเพิ่นสียาว ส่วนมะเดื่อชุมพรนี่ควรเพิ่นสีติดสันๆติดกันเลยครับนี่ นี่ครับ ควรสีสันๆติดกันอันนี้ควรสี บักเดื่อ ที่กินบ่ได้ควรสียาวนะครับเนาะทุบเบิ่งทางในคือกันบ่ ทุบบักเดื่อนี่กัน นี่คือมะเดื่อกินได้ มะเดื่อกินได้ <laughs> บ่าวกึ่มสิเว้าเล่าวตกไทยเรื่อยเลยนี่ครับ ข้างในเป็นเป็นประมาณนี้ครับผมเห็นบ่ล่ะ นี่ ที่เป็นไอ้ เม็ดเม็ดน้อยๆคือกันล่ะ เบิ่งตัวกินบ่ได้ด้วยบ่นี่ เทียบให้เบิ่ง บ่าวกึ่มก็ได้ต้องเปรียบเทียบให้เบิ่งสองอันเลยพร้อมกันเอา ตัวนี้วางไว้ก่อน ก็สิเลื่อนกันแน่อยู่เด้ข้างในเนาะครับเนาะ อันนี้คือบักเดื่อกินได้ครับนี่ นี่อันนี้อันนี้บักเดื่อกินบ่ได้ ตัวข้างในเม็ดเม็ดเพิ่นนี่มันสิเต็ม อ่ามันบักเดื่อกินได้ตัวข้างในนี่มันมันสิเต็มกว่าบักเดื่อกินบ่ได้ครับอันนี้ ตัวกลมๆข้างในมันสิบ่ค่อยเต็มข้างในมันเถาะตัวนี้มันสิเต็มครับ สังเกตง่ายๆ คือว่าคือว่านละ ขวนพื้นที่ยาวแล้วก็ต้นพื้นที่ใหญ่กว่ากันนี่คือบักเดื่อ มะเดื่อชุมพรมะเดื่ออุทุมพร เอาไปแกงส้มแกงแซวก็ได้ไปแกงใส่เนื้อใส่เถิกใส่ไก่ใส่กาแกงกะทิแกงเขียวหวานนะครับเนาะบ่าวกึ่มเคยเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งคือว่านี่แหละบ่าวกึ่มเอาไปซุปกินเนาะครับเนาะซุปมะเดื่อป่ามะเดื่อชุมพรนี่ล่ะแซ่บครับผมผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเอาไปเฮ็ดกินมั้งนะครับเด้อต้มก่อนต้มให้เพิ่นที่ไปเปื่อยเติบแล้วเราก็มาตำซุปคือกันกับซุปบะหมี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิกินให้เบิ่งจักหน่อยก็ได้ว่ารสชาติมันเป็นจังได ตัวนี้มีหนอนบ่เอาหน่อยไหม ปกติเขากินซื่อก็ได้ครับกินกับแจ่ว แต่นี่ต้องเอาหน่วยสี ถ้าแม่นบกม่วงก็สิให้พื้นให้พื้นเป็นแบบว่ามันเป็ดเนาะครับเนาะมันค่อยแซ่บแต่นี่บ่ทันแก่ปานใดดอกมันยังหน่อยอยู่ แต่ว่าก็กินได้ครับ เบิ่งแมงเลยล่ะ มะเดื่อมันไม่ค่อยดีเพราะมีแมงหวี่เข้าไปอยู่ข้างในคือว่าเด้ รสชาติเป็นไง ฝาด ฝาดแล้วก็ส้มส้ม ส้มส้มฝาด แค่นั้นละ มากินกับแจ่วกับพริกเกลือกับแซ่บอยู่ครับ เพราะมีอย่างดอกคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ ยำมะเดื่อให้เดี๋ยวก่อน ขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมด้วยนะครับเด้อกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อผ่านทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม